สวัสดีครับผมนะครับผมอาจารย์ธีร์นะครับดวงดีกับอาจารย์ธีร์นะครับวันนี้จะพาไปดูนะครับดวงประจำเดือนพฤษภาคมนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างก่อนอื่นนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมก่อนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในช่วงพฤษภานะครับครับเรามาดูดาวกันว่าวิถีการโคจรของดวงดาวในช่วงนี้ดวงคุณจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ดาวประจำตัวของชาวราศีกันย์คือดาวพุธดาวพุธนั้นไปอยู่ในภพสุภะ หมายถึงผู้ใหญ่สนับสนุน ให้การเอ็นดูให้การคุ้มครองให้การช่วยเหลือหรือชาวราศีกันย์มีเกณฑ์จะเดินทางไกล เพราะฉะนั้นเดินทางไกลนะครับก็ต้องระวังด้วยในเรื่องของสุขภาพด้วยครับเนื่องจากโดนดาวราหูนะครับเลขแปดครับเบียนอยู่ซึ่งจะทำให้เกิดอะไรขึ้น ทำให้เกิดเรื่องสุขภาพไม่ค่อยจะดี อันนี้ต้องระวังให้มากๆนะครับในเรื่องของสุขภาพครับก่อนหน้านี้ในช่วง ต้นต้นเดือนนะครับในช่วงของ ต้นเดือนไม่เกินวันที่สามที่สี่นะครับ ดาวพุธก็จะอยู่ในตำแหน่ง เขาเรียกว่าตำแหน่งมรณะ นะครับตำแหน่งมรณะของ ชาวราศีกันย์ เมื่ออยู่ในตำแหน่งมรณะก็เรื่องสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้ต้องระวังมากๆนะครับต้องระวังเลยเพราะว่าช่วงนี้โควิด ระบาดนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์ต้อง ไปไหนมาไหนต้องใส่แมสนะครับดูแลสุขภาพนะครับให้ดีๆด้วยนะครับล้างมือ บ่อยๆนะครับเนื่องจากพอดาวพุธเนี่ยยกเข้ามาอยู่ในราศีพฤษภนะครับนะถือว่าเป็นยังไง ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยแต่ว่าเนื่องจากมาอยู่ในภพสุภะนี่คือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้การสนับสนุนหรือช่วยเหลืออยู่แล้วเดินทางไกลก็มีแต่สิ่งดีๆมีแต่โชคลาภครับแต่ทีนี้โดนดาวราหูท่านเบียนเข้าให้ พอเบียนแล้วเกิดอะไรขึ้นการถูกหลอกถูกโกงต้องระวังให้ดี การมีปัญหาในเรื่องของงานนะครับ ปัญหาในเรื่องของการงานนั้นชาวราศีกันย์ต้องระวังให้มากๆโดยเฉพาะพวกเอกสารสัญญาการพูดการจานะครับถูกหลอกถูกโกงนี้ต้องระวังครับในช่วงของเดือนพฤษภาคมชาวราศีกันย์ค่อนข้างจะมีปัญหานิดนึงนะครับแต่ในช่วงต้นเดือนเท่านั้นครับพอวันที่สี่ครับดาวศุกร์เนี่ยครับดาวอันนี้ครับ กลับบ้านตัวเองครับนะ บ้านของดาวศุกร์คือราศีพฤษภครับ บ้านของดาวศุกร์นี่คือราศีพฤษภ ซึ่ง เป็นเรือนผู้มีเงินมีทองมีทรัพย์มีสิน นะครับพอมาเจอดาวพุธคือดาวเจ้าชะตาของชาวราศีกันย์เกิดอะไรขึ้นครับด้วยได้คู่ธาตุนะครับ ดาวพุธเลขสี่กับเลขหกนะครับนี่ดาวศุกร์นะครับถือว่าได้คู่ธาตุให้พลังมากเลยนะครับการเงินการทองผู้หลักผู้ใหญ่แสดงว่าในช่วงสามสิบวันก็คือตั้งแต่เดือนพฤษภาเนี่ย ชาวราศีกันย์เนี่ยค่อนข้างจะเงินทองไม่ค่อยขาดมือละหรือถ้าใครติดขัดหรือขาดมือเนี่ยก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมาคอยช่วยหรือคอยดูแลยื่นมือเข้ามาจะไปกู้จะไปยืมอะไรก็ง่ายนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับในช่วงนี้นะแต่ว่าเนื่องจากราพุธเนี่ยเขารออยู่ เขารออยู่ตำแหน่งนี้ พูดง่ายๆคุณมีเท่าไหร่ดาวพุธมันก็ มาทำลายหรือว่ามาเล่นงานเพราะฉะนั้นมีเท่าไหร่เขาเก็บไม่ค่อยจะอยู่นะครับสำหรับชาวราศีกันแต่ก็คล่องมือไปเรื่อยๆครับดาวการเงินของชาวราศีกันครับในช่วงต้นเดือนนะครับนะครับถือว่าดีเพราะว่ามีดาวเกตเนี่ยมาอยู่ ครับดาวเกตมาอยู่นี่คือถ้าชาวราศีกันเป็นคนสวดมนต์ไหว้พระทำบุญหรือชอบสายมูอยู่แล้วนะครับนะอาจจะได้โชคได้ลาภได้นะครับเพราะว่าในช่วงวันที่หนึ่งนะครับเนี่ยดาวจันทร์ในนวางนวางหมายถึงไส้ชะตาครับ อยู่ในเรือนลาภะลาภะหมายถึงโชคลาภของชาวราศีกัน นั้นให้คุณกับชาวราศีกันเลยทีเดียว ก็ลองเสี่ยงโชคกับ ผู้หญิงก็ได้นะครับที่เป็นเด็กนะครับหรือว่าคนแก่คนพิการก็ได้นะครับอาจจะมีโชคนะครับ ส่วน หลังวันที่ สิบสาม ไปแล้วนะครับนะช่วงวันที่สิบสี่แล้วกันครับดาวพระเกตเนี่ยก็จะโยกทับชะตาของชาวราศีกันทำให้ชาวราศีกันเนี่ยมี sixth sense มีลางสังหรณ์มีจิตสัมผัสสัมผัสกับพลังงานบางอย่างได้หรือชอบเรื่องการดูดวงหรือการปฏิบัติธรรมอะไรที่มันลี้ลี้ลับๆเนี่ยชาวราศีกันจะเริ่มชอบแล้ว ดาวเกตเนี่ยจะอยู่สองเดือนแสดงว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีกันเนี่ยจะปฏิบัติพระกรรมฐานสวดมนต์ไหว้พระเสริมชะตาให้ดวงเราค่อนข้างดีถือว่าดีเลยทีเดียวครับ ในช่วงที่พระเกตเนี่ยเข้ามานะครับชาวราศีกันเนี่ยก็จะทำให้เขาอ่ะจิตใจอ่ะฝักใฝ่ในทางธรรมะธรรมโม นะครับหรือชอบเรื่องอะไรที่มันลี้ลับ นะครับบางคนเนี่ยไม่ได้ชอบเรื่องลี้ลับอะไรเลยพอพระเกตเข้ามาปุ๊บอยากจะเดินทางไปไกลๆอะไรเงี้ยหรือไปถือศีลไกลๆอะไรพวกนี้นะครับทำให้ชาวราศีกันเนี่ยเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าจะวุ่นวายนิดหนึ่งนะครับความรักของชาวราศีกันนะครับดาวพฤหัสประจำเรือนคู่ครองของชาวราศีกันเนี่ยนะครับก็คือเลขห้านะครับนะครับเดินมาอยู่ในภพนี้ครับภพอรินะครับอยู่ในราศีกุมทำให้ความรักของชาวราศีกันเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีนักเท่าไหร่นะครับอาจจะมี เรื่องวิวาทะหรือทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองคนรักหรือมันอาจจะไม่เข้าใจกันในช่วงนี้นะครับเพราะนั้นชาวราศีกันก็ต้องพูดจาให้ดีๆเนื่องจากว่าดวงเราเนี่ยดาวพุธเนี่ยหมายถึงการพูดการจาด้วยเจอพระราหูเนี่ยเข้ามาทำให้เราอาจจะพูดจาอะไรที่มันรุนแรงหรือพูดจากับคู่คู่ครองคนรักให้เสียหายได้ชาวราศีกันต้องระวังคำพูดนะครับส่วนคนโสดครับก็ค่อนข้างจะโอเคเลยอาจจะได้ชาวต่างชาติเล่นอินเทอร์เน็ตหรือว่าโซเชียลอะไรอย่างนี้อาจจะเจอคู่ครองคนรักนะครับสวยด้วยนะครับนะมีเสน่ห์นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูดีๆแต่ว่าต้องระวังเพราะว่าดาวราหูอยู่ตำแหน่งนี้อาจจะโดนเรียกว่าคู่หลอกคู่ลวงหรืออาจจะโดนเขาหลอกได้นะครับแต่บางทีก็อาจจะถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกก็มีบางคนให้ต้องระวังนิดนึงแล้วกันนะครับครับสำหรับชาวราศีกันนะครับนะคิดจะวางแผนทำอะไรใหม่ๆนะครับอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าพระเสาร์เนี่ยเป็นตัวแทนแห่งการทำอะไรใหม่ๆของชาวราศีกัน เป็นเขาเรียกว่าเกษตราธิบดีให้คุณมากๆนะครับแล้วยิ่งในช่วงนี้นะครับในเรื่องของการงานนะครับเขาเรียกว่าได้คู่มิตรนะในไส้ชะตา แต่ทางโหราศาสตร์เขาเรียกในนวางนวางจักรนะครับไส้ชะตาเนี่ยเลขเจ็ดแปดเขาเรียกคู่มิตรใหญ่ นะหมายถึงว่าคิดจะทำการใหญ่ทำอะไรใหญ่ๆในเรื่องของการงานจะส่งผลดีค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับแต่ต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ครับดาวอังคารเนี่ยครับมาอยู่ในราศีมิถุนซึ่งเป็นเรือนการงานนะครับเป็นเรือนคู่ศัตรูด้วยคู่ปากนะไม่ได้ศัตรูร้ายแรงอาจจะเรื่องของเอกสารสัญญาการพูดการจาอาจจะมีผิดใจหรืออะไรเงี้ยต้องระวังในการพูดการจาอาจจะทำให้ เราอาจจะผิดพลาดได้หรือเจรจาจะทำธุรกิจหรือจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับหุ้นส่วนหรืออะไรเงี้ยอาจจะ พูดจาอะไรออกไปแล้วอาจจะมีผิดพลาดได้อาจจะเสียหายได้นะครับ ส่วนภาครวมของชาวราศีกันย์เนี่ยถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะครับในหลายเกณฑ์เลยในช่วงนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับความเจริญในช่วงพฤษภาปลอดภัยจากโรคร้ายโรคโควิดนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนสวัสดีครับชาวราศีกันย์ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆครับสวัสดีครับผม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ